ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอด Follow บนแพลตฟอร์ม Instagram ของเรานั่นเองนะครับผม ขั้นแรกผมให้ไปที่ Google แล้ว search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับผม อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยไม่งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย พอกดเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมตรงด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เรามาเลือกคำว่า Instagram ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่นะผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับผม ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ก่อนสั่งซื้อก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับนี่สำคัญเลยนะครับผม ในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ Instagram ของเรานะครับผมกด Copy ลิงก์มา กดวางนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่ม ผู้ติดตามของเรานั่นเองครับผมเอาสัก100คนแล้วกันเนาะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับผมเพียงแค่7บาทเองเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม พอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะผมก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ พอกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผม หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ลิงก์โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผมลิงก์ Instagram ของเรานะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นที่เราเพิ่มผู้ติดตามนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินได้เลยครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผม ChewPay ส่ง Alpha Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับ สำหรับใครนะครับ ที่เติมเงินผ่าน QR Code นะครับผม เมื่อเติมเงิน 2,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เติมขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมและสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะครับผม ส่ง Alpha Wallet เหมือนกันนะครับผมโบนัสเพิ่มนะครับถึง 2% กันเลยทีเดียวครับผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผม เติมขั้นต่ำ10 บาทเหมือนกันนะครับผมและสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่า เติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเรานะผมแล้วพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลย หรือว่า แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ในส่วนเมนูของบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้แล้วผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับผม ส่วนขวามือก็จะเป็นด้านคำอธิบายของเรทราคาต่างๆนะครับผม สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอแล้วผมให้มาติ๊กตรงด้านบนได้แล้วผมไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube Twitter TikTok หรือว่า Telegram นั่นเองครับผมหลายแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็น IG ของเรานะผมก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับผม เพิ่มถูกใจราคาถูกเพิ่มยอดวิว story เพิ่มยอดวิว IG คลิป reel นะครับผม อะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับ ทาง Facebook ก็จะเป็นเพิ่มไลค์นะครับผมเพิ่มไลค์อิโมจินะครับผมเพิ่มไลค์โพสหรือว่าอิโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมนี่ครับผมเพิ่มยอดแชร์นะครับผม เข้ามาดูกันได้ครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% กันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงแค่ Copy ลิงก์ของเรานะครับผมแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับผม ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูIG ของเรานะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับผมตอนนี้300กว่าคนนะครับผมเพียงแค่กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับผมเพราะว่ามันกำลังรันตามคิวนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆครับผมเข้ามา search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ